สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับเมนูตำเส้นข้าวเปียกเนาะ โดยเป็ดเนาะ ตำในงบที่พอเพียงเนาะ งบบ่หลายผักก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย แรกเนาะเป็ดเริ่มแรกเป็ดก็สิตำพริก อ่า หัวกระเทียมเนาะลงไปกับกะปิน้ำตาลแป้งนัวเนาะ เฮาค้างหม้อให้เดือดแล้วเนาะ ค้างหม้อให้เดือดแล้วเฮาก็จะเอาลูกชิ้นเอาฮอทดอกเนาะลงไปต้มให้มันสุกเนาะ ถ้าว่าเฮามีกุ้งปลาหมึกใส่แห้งแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ และหลังจากนั้นเราก็จะเอาเส้นก๋วยจั๊บลงไปเนาะ มันพอว่าลูกชิ้นสุกแล้วเนาะ เอาไปต้มเนาะ ก็ต้มบ่โดนพี่น้อง ประมาณนาทีกว่าหรือว่าสองนาทีนี่ก็ได้แล้วเนาะ เราก็ต้องเบิ่งนำเส้นมันนุ่มอ่อนได้ เราก็ เราก็บ่ต้องต้มโดนเด้อพี่น้องเด้อ เออ โอ้ ย้านบ่พอกินเนาะ เอาลงไปหมดเลยเนาะ ทั้งหมดนี่แม่นครึ่งกิโลเนาะ ตำกินมื้อนี้ จัดไปเนาะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เอาเส้นลงไปต้มก็สิประมาณสองนาทีนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้มโดนแล้วมันจะเส้นมันจะเละพี่น้อง มันจะบ่ บ่ บ่แซ่บนะพี่น้อง เราก็คนมันให้มันเป็นแตกนั่นบ่ให้มันอยู่บนเดียวเนาะ อ่า เอาเส้นนุ่มแล้วได้แล้วพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเนาะเป็ดก็สิได้เอาผักกะหล่ำปีลงไปลวกเนาะ ถ้าว่ามีผัก อ่า บุ้งใส่แฮ่งแซ่บเนาะ ผักบุ้งใส่เนาะ เป็ดบ่มีเนาะ ตำตามนี่แหละ ตามงบที่มีนี่แหละเนาะ กินส่ำใดก็กินไปพี่น้องเอ้ย บ่เรื่องมากเนาะ บ่อิหยังมากมายดอกเนาะ สำหรับเป็ดเนาะ แซ่บได้คือกันเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าพี่น้องอยากก็ไปลองตำกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้อ อ่า แค่นี้แหละเนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะ สำเร็จแล้วเนาะ ได้แล้วต้มโดนมันจะเปื่อยเนาะ เอาแช่น้ำเย็นไว้เนาะพี่น้อง แช่น้ำเย็นล้างน้ำเย็นเนาะ ล้างน้ำเย็นแล้วมาตำเนาะ มาเริ่มตำเลยพี่น้อง มาเริ่มตำเลยเนาะ ตำคือส้มตำหั่นแหละเนาะพี่น้อง ตำคือตำบักหุ่งหั่นแหละเนาะ ต่างแต่ว่าอันนี้มันเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนเนาะ เราจะลวกผักลวกลูกชิ้นฮอทดอกใส่เนาะ ใส่มะนาวลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปตามใจมักเด้อเนาะ ตามใจชอบค่ะเนาะ มักส้มเปรี้ยวหวานส่ำใดก็ปรุงเอาเนาะ ตามใจเลยเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ยากอิหยัง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาแก่นมะนาวทิ่มเนาะ แก่นมันใส่มันสิขม <laughs> ถ้าภาพบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยเด้อ มันมืดไปเนาะ ห้องครัวเก่าเนาะพี่น้อง อ่ะ เฮามาเริ่มเลยเนาะ ใส่ปลาร้าลงไปเนาะ ใส่ปลาแดกลงไปเนาะ คลุกๆเขย่ามันก่อนเนาะ อ่า ใส่ปลาร้าประมาณสองทัพพีนี่แหละเนาะพี่น้อง เฮาก็แล้วเบิ่งตืมว่าปลาร้าเฮาเค็มบ่หรือว่าจั่งใดเฮาก็ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าใส่หลายมันก็สิเค็มโพดเนาะ เอาเส้นเนาะเอาเส้นอันอันอันหลังจากนั้นเราเอาเส้นที่เราได้อ่าแช่น้ำเย็นเนาะไปล้างแล้วเราเอามามาตำพี่น้องเด้เรียบร้อยแล้วเอาเส้นนี้ลงเนาะเส้นกับผักเนาะเอาลงลงไปเนาะแล้วก็ตำเนาะบัดนั้นน่ะเนาะก็บ่ได้มีหยังยากเด้อพี่น้องเด้อทำง่ายๆค่ะอันนี้ถ้าเกิดถ้าว่ามีผักบงใส่เนาะเติมแฮงดีมันจะเพิ่มสีสันสีเขียวเด้พี่น้องอันนี้บ่มีเนาะใส่แค่กะหล่ำปีเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อมันบ่มีเครื่องครบเนาะอ่าตำส่ำนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้องซิมเบิ่งเนาะซิมเบิ่งรสชาติมันเนาะว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะบ่แซ่บหรือว่าขาดอีหยังเราก็จั่งเพิ่มเอาเนาะเพราะว่ามือบ่ได้มือแม่นปานนั้นเนาะบ่ได้เชฟปานนั้นเนาะ <laughs> โดยที่บ่ต้องซิม <laughs> ขาดมะนาวเนาะเติมนิดนึงเนาะเพราะว่าออกจะมักรสชาติเปรี้ยวหวานแด่เนาะ <laughs> โอเคแล้วโอเคเรียบร้อยตักใส่ถาดเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเนาะเป็ดบ่ได้เฮ็ดรสชาติเผ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดส่ำนี้แหละเพราะว่าแม่กินนำแม่กินเผ็ดบ่ได้เนาะถ้าว่ามักเนาะก็ฝากติดตามเด้อกดไลค์ให้เป็ดเด้อมาเบิ่งแล้วกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้เด้อขอบใจทุกท่านหลายๆที่รับชมเด้อ